ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่ห้างเซียร์รังสิตครับนี่เวลาเที่ยงตรงพอดีนะครับ คนยังพอมีอยู่นะครับตามมาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อืม พี่ดูนี่หน่อยครับ นี่ครับ อืมองค์นี้อะไรครับพี่ แล้วนี่นี่นี่ องค์นี้ด้วยครับพี่ ครับผม
สาธิต
เอ้า
สาธิตสวัสดี
โอ้โห ว่าใคร
เนี่ย
นี่เท่าไหร่พี่
อ๋อวันนกเอา สัก สามพันห้าได้ไหม
ไม่ได้
ได้อะไร
ยอมก่อนพี่แล้วเนี่ย
เอาสามสิบก็ได้ทุนเก่า
ไม่ได้พี่
ไม่ถึงนี่เหรอ
ไม่ถึงยี่ห้าซื้อพี่อันนั้นนะพี่
อันนี้ก็สามพันได้ไหม
อันนี้สองพันครับผม ไม่เป็นไรพี่
ได้ได้อ่ะเอาเลย
อ่ะเอานี่ก็ได้พี่ อันนี้ซื้อไหวแค่ยี่ห้าพี่
โอเคได้ได้
นะเป็นสี่สิบห้าพี่
ขายเลย
เดี๋ยวน้องโอนให้ได้ไหมพี่
ได้ครับ
เรียบร้อยครับพี่
ขอบคุณครับ
เฮงๆครับพี่เดี๋ยวเดินเที่ยวก่อนครับผมพี่ไปดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่อะไรพี่ พี่ไปเดี๋ยว ไปเดินเหรอ
องค์นี้ป่ะ
ใช่เท่าไหร่ไม่รู้ครับพี่
สามหมื่น
โอ้ยสามหมื่น ขอบคุณครับพี่และไอ้ตะกรุด อ้าว สวัสดีพี่ ราคาต้องยอมก่อน
ยอมอีกแล้ว
ยอมอีกแล้วพี่สบายดีพี่แล้วตะกรุดนี่ดอกยังไงบ้างพี่
ครับผม กุดเอาชุดเลย เอาหมื่นแปด สามดอก
ต้องขายเป็นชุดด้วยเหรอ
เอาแยกก็ได้
ดอกใหญ่เนี่ยพี่
ดอกใหญ่เอาหนึ่งหมื่นบาท อ่า สาริกาที่ไหนสักที่
สาริกาที่ไหนทักที่ใช่พี่
ครับพี่ครับผม
อืมมันเล็กนั่น สามดอกสักหมื่นไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้เลยต่อหมื่นกว่ามาวินมาต่อเมื่อเช้าเนี่ย
หมื่นสองแล้วกันพี่
ได้หมื่นห้า
และไอ้ไพลีนี่อะไรอ่ะพี่
ไอรีสามพันห้า
ขอชมหน่อยพี่
อันนี้หมื่นห้านะ
ไม้ก็ไม่
มาวินมาต่อหมื่น
นี่ยี่สิบห้าได้ไหมพี่
อันนี้ได้สามสิบ
ยี่สิบเจ็ดแล้วกันเพื่อน้องไปได้หน่อย
สามสิบจริง
แล้วปิดปิดตาพ่อยุ้ยครับพี่
ซื้อมาเกิน บุตรตาพ่อยุ้ยเหรอ สามพันมา มาด้วยกันกันนี้เลย
อ๋อเนี่ยดูนะพี่ ตรงนี้มันเดือดหมดเลยเนาะพี่เนาะ
เดือด
และไอ้องค์นี้อะไรไพลีอะพี่
องค์นั้นเอาสี่ห้า
ไหนดูดูสภาพหน่อยครับ
อันนี้แดง แดงกว่า
อ๋อแต่มันปั๊มไม่นี่เนาะ
<laughs>
ปั๊มแตก เต่าดูเต่าหน่อยครับพี่ อืม อันนี้ทำไมรุนแรงจังครับพี่ ฮะ
ไม่รู้จะพูดไง สองรู้
พี่ตาปูบุญเท่าไหร่
ตาเอาเก้าพันสองทอง
ทองมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อ่านแล้วประมาณไม่ต่ำสองพันห้าสองพันเจ็ดประมาณเนี้ยแล้วประมาณนั้นเจ็ด อ่านว่าเจ็ดพันอะ เพราะว่าทองอะ
ไหนเขาดูหน่อยพี่
เอาเอาขายทองเราว่าง่ายอันนี้ยัง สองพันหกประมาณเนี้ย
โอ้โหอันนี้มันบางกว่านั่นเลยพี่
มันอันนี้มันล้านเนี่ยอันนี้มันทอง
แต่ผมว่ามันร้านนี้มันบางมากนะ แปดพันได้ไหมพี่
ได้
นะ
ทอง ทองเจ็ดพัน
ไม่ไม่ถึงหรอกพี่แต่ว่าเราอ่านนั่นมัน
ใหญ่
หมื่นห้าหมื่นห้า หมื่นห้า สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามามามาแม่ถุงมา เท่ากันกับเมื่อเช้าได้นี้เพิ่มอีกสองร้อย
น่ะหมื่นห้า
มา
หมื่นห้ากับแปดพันเป็นสองหมื่นสามนะพี่นะ
ได้ ถุงใหญ่หน่อยดิถุงเล็กเกิน
ของผมเป็นได้สองหมื่นสามใช่ไหมพี่นะ
พิยา
นี่ครับพี่เล่นไหมลูกชายเล่นพาได้ไง
เนี่ยลูก
เอาดีพี่
ใจคนโต
ขอบคุณมากครับพี่ เฮงๆครับผมพี่สวัสดีครับ
เนี่ย
ไม่ดูพี่พวกนี้พระใหม่ ไม่รู้เรื่องเลยผม
พระย่อยเยอะที่บ้าน
เนาะ
ย่อยเยอะมากเลย
ผมก็เพียบเลย
จะให้ของหมอแม่งก็เสียดาย
อย่างนี้อะไรอะพี่เนี่ย
พัน
พันหนึ่ง
ซื้อมาพันหนึ่งจริง
เก่าดี
เป็นเป็นผงยาปูบุญ
เป็น
เป็นปูบุญ
เก่าเก่า จะหาอะไรอุดหนุนนะสิโธ
ซื้อ่ได้ยังไงเนี่ยพันหนึ่งเนี่ย เพราะมีใน Google มันก็บอกเป็นหลวงปู่บุญ
อันนี้สองร้อยใช่ไหม
เออไปเด็ก พันสองอ่ะคู่นี้
ฮะ
คู่นี้พันสอง
เอาอีกแล้วให้ช่วยอุดหนุนกันอีกแล้ว แล้วน้องจะไปรอดไหมนะ
โอ้ดิ
อ่า
โอเคนะ
เพื่อมิตรภาพของเรา
โอเค เออ
มานะพี่จะได้เดินได้
โอเคตี
เกรงใจหาอะไรไม่รู้จะเอ้ย
ไม่เลยเดินเลย
เดินเลยนะทีนี้มึงเดินได้เลยใช่ไหมพี่
ได้เลยเดิน
เออเพราะอุดหนุนกูแล้วมึงเดิน เฮงๆพี่เฮงๆหายหายไวๆนะ พี่เอ็ด ครับพี่มาได้มาตอนเที่ยงครับพี่
ได้อะไรป่ะ
พอได้พี่
คนเยอะดีเนี่ย
คนเยอะคนเยอะขนาดมาเที่ยงแล้วคนยังเยอะเลย
อืม
ประจำวันลงยาพี่
สีเหลืองเหรอ
ใช่
เอาหกพันห้านะ
โอ้โหไม่รอดเลยเนี่ย กระเทาะ
ตัวเลขป่ะ ตัวเลขป่ะ
ฮะ
ตัวเลขป่ะ
มัน
ขายได้เท่าไหร่นี้
มันห่าง
แต่มันก็มีคนต่อนะสี่พันสี่พันห้า
ต้องสับแล้วพี่
ซื้อมาก่อนไม่ได้
ไอ้คุมโปงอ่ะพี่ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ปิตานั่นอ่ะพี่
แกะท้องขาย
นี่
แกะไปหลายองค์เมื่อเช้า เพราะฉะนั้นเอาเอาพระอย่างเดียวทองไม่เอา
นี่เท่าไหร่พี่ครับ
ห้าพันนะ
สี่สิบได้ไหมพี่
เอาไปดิ
แล้วสี่มุมเมืองเท่าไหร่พี่เนี่ย เนี่ย
สองพัน หรือพันเจ็ดมั้งแต่สวยนะ
อืม มันก็ยังแน่นๆเนี่ยพี่อู
พันแปดเอาวะ
ฮะ
พันแปด
พันแปดเอาพี่ อันนี้เก้าพี่ เฮงๆครับพี่โชคดีครับผมขอบคุณครับ
โอเค
พี่สวัสดีครับ
มีมีวัดอะไร แค่นี้มีแค่นี้ แล้วก็
โอ้นี่แกะเท่เดี๋ยวจะไม่รู้จะลงที่ไหนดีครับพี่ นี่อะไรข้าง
ข้าง
เก่าดีนะแต่มันนั่น
ช้ำ
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
สิบเจ็ดครับ
พันเจ็ด มันก็ต้องตีพวกพวก
ไม่หลักมันมันเป็นฐานบัวซุ้มกนก
อะไรอย่างเงี้ย สิบสามได้ไหมครับพี่
สิบสี่กันซื้อพันสองได้สอง
เนาะสิบสี่นะ มีจานหลังเลยนะ
จานห้าตัว นี้พ่วนต่อไปพันห้า
อืมจริงสิบห้าก็กำลังน่าสน
ยี่สิบต่อลิตร
ไม่ไหว เอานี่นะพี่นะ
เกียร์ สิบหกนิดจะได้ไปลงตัว
เป็นเท่าไหร่สามพันเหรอ ใช่ไหมพี่สามพันอ่ะ
ใช่
อันนี้เก็บก่อนพี่
ไม่ได้ของ
ครับ
ครับผมครับผม
เฮงๆครับพี่มากครับผม โอเคนะครับวันนี้มาสายก็พอได้ซื้อนิดหน่อยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ อี พี นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ